ค่ะสวัสดีนะคะพบกับเรานะคะในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ เรามาดูนะคะวันนี้ นี่เราจะเป็น อ่ามือกล้องนะคะ โอ้ใครไม่เคยเห็นนะครับ มาดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าทำกับข้าวเป็นนะคะ
เป็นทุกอย่างครับ
เป็นทุกอย่างวันนี้ เมนูอะไรคะวันนี้
นี้จะตำน้ำพริกนะครับ
ทำน้ำพริกอะไรคะ
เราได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับเพราะว่า เราไปใส่มองได้ปลามานะ
ฮะใส่มองได้ปลา หาเอง
หาเองครับ
ปลาอะไรคะ
ปลาดุกครับ
ในในโชว์ปลาดุกหน่อยค่ะ โอ้นึกว่ามันมีไม้เสียบมาด้วย
ไม่มีครับไม่มี เพราะว่านี้หาเองครับ
อืม
เป็นคนหาอยู่หากินนะครับ
เหรอคะ
ครับ ก็
บ้านเราจะเน้นกินอะไรคะส่วนมากมัน
กินกินปลานะครับส่วนมากนะครับ
กินปลาน้ำพริก
น้ำพริกปลานะครับ
อืม
เพราะว่า กินปลาสมองดีครับ
กินผัก โอ้ดูนะครับเมนู เอาพริกพริกอะไรคะตามพริก
พริกแห้งครับพริกพริกพริกป่น
ป่นพริกป่นธรรมดาใช่ไหมไม่ได้คั่วพริกอ่อนเหรอคะ
ครับ ไม่ครับเพราะว่าดึกแล้วนะครับเจ๊
กาแฟกาแฟผู้จัดการครับทุกอย่าง ทำกับข้าวก็ต้องมาคุม อ่าตอนนี้บ้านเราก็จะดู
อือหือ
รกหน่อยนะคะเพราะว่าเนี่ย ห้องครัวเราไม่ยังไม่เสร็จนะคะ
ดูปลามันมากเลยนะครับ
เราก็เลยต้องมาทำอยู่ตรง ด้านนอกนะคะเพราะว่าห้องครัวกำลังปรับปรุง กำลังลงดินนะคะ คุณพ่อก็ ตำน้ำพริกส่วนคุณลูกสาว ทำอะไรคะ
ทอดลูกชิ้นค่ะ
ทอดลูกชิ้นนะคะเมนูง่ายๆ วันนี้หมูเราไม่อยู่นะคะ หมูไปอยู่กับคุณย่านะคะไม่มาเลยนะคะ แฟนต้องทอดลูกชิ้นแล้วก็ เมนูที่ทำได้ก็ ไข่เจียว ทอดลูกชิ้น อืมอุปกรณ์เครื่องครัวเราก็จะมาออกมาอยู่ด้านนอกหมดนะคะนี่ นู่นทางอุปกรณ์ช่าง เพราะว่าช่างก็ยังทำงานไม่เสร็จนะคะ
ช่างใจเย็นครับ
ช่างใจเย็นมาก <laughs> ห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จนะคะนน เพราะว่าด้านบนยังโล่งอยู่นะคะ อ๋อ เราดูดูดูฝีมือนะครับโอ้โหลีลาลีลา ใครได้กินน้ำพริกนี้โอ้โห <laughs> อะไรนะ
หมุนสากครับ
มุนซัก อ๋อ เพราะบ้านบ้านนี้เป็นทุกอย่างนะครับกับข้าวก็เป็นนะครับ
เป็นทุกอย่างจริงครับ
อืม
จากกระเบือยันเรือรบนะครับ
สากกระเบือยันเรือรบทำได้ทุกอย่างนะคะ
ไม่ใช่เราแต่กินนะครับ
อืมไม่ใช่ว่าเราจะกิน โอ้โห อะไรก็
นี่ครับใส่หลายเสียบหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายโอ้ระวังเด้อ
คิดได้ครับ
โอ้ลืมลวกผักน่ะ
ไม่ต้องลวกครับไม่ต้องลวก
โอ้ยมีบวบ
เพราะว่ามันเสียเวลานะครับ
ไม่ลวกแป๊บเดียว แทนต้มน้ำลวกผักหน่อยค่ะ เราจะได้ผักกิน บวบมันยังสวยเลยเขาซื้อมาเมื่อเช้าน่ะ นอนก็ได้ อ่า อันนี้อะไรอีกคะนี่ อะไร
ของดีครับ
ของดี
พระอบพระอบ
โอ้เราดูนะครับ ว่าเราจะเติมอะไร
อันนั้นนั้นไม่ใส่ครับไม่เห็นครับ โอ
เออ้ โอ้อะไรอะไรความอร่อยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
นี่เขาเรียกว่ามิ้นเสียบครับ
ไม่ในบวบ เอ้ยต้มน้ำก่อนนะ บวบอยู่ในตู้เย็น ไม่ต้องใส่น้ำเยอะเด้อแพน อ่ะลีลาครับลีลาโอ้โหตะแคงตะแคงครกด้วยโอ้โห ไม่ธรรมดา อุ้ยเหี้ย เหี้ย เหี้ยใครอยากสนใจ <laughs> สายนมด้วยเหรอ
ใส่ใจครับ
อ๋อนึกว่าสายนมจะใส่อย่างนี้
ใส่ใจ
เหรอ
ครับผม
เหี้ย
อร่อยแน่ครับ
เดี๋ยวเรารอดูหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ตำแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องวิธีรีตองตำพริกป่นธรรมดานะคะ
ครับผม
อ่ะต้องซิมก่อน ขาดอะไรครับ ขาดความอร่อยหรือเปล่า โอ้ย อ่ะเดี๋ยวเรารอชิมนะคะอ่าให้เตรียมการทุกอย่างก่อนนะคะ อืมตอนนี้พ่อครัวเราก็ โชว์ลีลาใส่นมใส่ใจไปแล้ว
มาครับมา
ได้เวลาแล้วนะคะตอนนี้
มากัน
ดูสีสันนะครับวันนี้พ่อครัวลงมือเอง
นี่ คืออ้ม
อะไร
เอาต้มต้ม
ต้มหรืออ่อม
ต้มครับต้ม
อืมนี่คือป่นนะคะ ปลาดุก หามาเองกับมือ ป่นนะ รสชาติ
มันแทกเอียนเลย
ฮะ
ว่ามันแทกเอียนเหรอ มันเป็น
อืมเน้นเน้นที่ผักนะคะ นั่งกินดีกว่าแผนขึ้นไปกินดี
ปีนสกปรก
โอ้โหไปไปมามาได้สองสามอย่างครับทีนี้จากไม่มีกับข้าว
สังเกตดูปลาดุกของเราครับในรุ่นรุ่นเดียวกัน
ไหน อ๋อสังเกตดูที่ปลาดุกนะคะ
เพราะใส่มงครับ
อ๋อใส่มองมา
ใส่มงได้ปลา
มันก็เลยได้ขนาดเดียวกัน
ครับ
เหมือนคัดมาเลย โอ้ พันเตยกินสูตรหมูแบนครับต้องห่อนะครับ
นะครับ
แต่อย่างหมูเราไม่อยู่นะคะวันนี้ หมูแบนไม่อยู่บ้านนะคะ เลยไม่ได้มาโชว์อ่า อะไรนะ
ลีลาการกิน
อืม <laughs> สเต็ปการกินนะคะ อืมโอ้เสียงกรอบปัน กินอะไรนะ
หมูกรอบ
หมูหันเออหมูหัน
เหมือนกันนะครับ เป็นแค่เป็นแค่ผักนะครับ
อืม อืมโอ้ดูเสียงการกิน
อะไรนี้ไม่ใช่ไข่ไก่นะครับ
ฮะ
กินเองทำเอง
กินเองทำเองนะ
นะครับ ข้าวเราก็จะเป็นกรอบๆนะครับข้าว
ข้าวก็กรอบผักก็กรอบ
ครับผักก็กรอบข้าวกรอบ
ข้าวกรอบเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าข้าวไม่ค่อยสุกครับ
<laughs>
เพราะมันยังไม่ถึงวันศุกร์นะครับ
อืมยังไม่ถึงวันศุกร์
ครับเลยไม่สุกครับ
อันนี้มันเลยวันศุกร์มาแล้ว
อืม เลยจะไหม้ครับ
<laughs> ฮันเตอร์เราก็จะกินเงียบๆหน่อยนะ พี่ไม่อยู่นะครับวันนี้ อู้ข้าวจะหมดแล้วนะคะ
ข้าวน้อยครับ
กินข้าวน้อย
คือผักเยอะ
อืม เน้นผักใช่ไหมคะ
พอจะลูกทุ่งแล้วนะครับ
อืม โอ้โหคุณแพนกินนะครับดู กินเหมือนอะไรนะเกาหลีเขากินห่อผักแบบนี้นะครับดู โอ้มันคำใหญ่ จะเข้าปากได้ไหม ดูครับดู skill การกิน
คือเมี่ยงครับ
โอ้โหมันเมี่ยงเลยครับเมี่ยงผัก โอ้นานว่าแล้ว งานนี้กินอะไรก็อร่อยนะคะ
ไม่อยากให้ข้าวหมดเลย
ไม่อยากให้เข้าหมดเลย
คุมอาหารมากครับทุกวัน
อืม บอกว่าไม่อยากให้ข้าวหมดนะคะ เน้นผักเยอะๆกับกับข้าวน้อยๆนะคะ อืมเน้นน้ำพริก อ่ะเดี๋ยวเราทานข้าวกันต่อก่อนนะคะ
ครับตอนนี้เราก็ อิ่มแล้วนะครับเหลือคุณแม่บ้านอยู่คนเดียวนะครับเพราะว่ามัวแต่ ไลฟ์อยู่นะครับ
ไม่ไรถ่ายคลิปอยู่
มัวแต่ถ่ายคลิปอยู่นะครับก็เลย กินไม่ทันเพื่อนเขานะครับก็ นี่ครับก็จะเหลือไว้ให้มีหัวปลานะครับกับกระดูกนะครับไว้ให้คุณแม่บ้านนะครับ
เออเหลือแต่หัวปลา
เดี๋ยวจะไปดูฝั่งนู้นให้นะครับ เพราะว่าแม่บ้านของเราชอบกินแบบนี้นะครับ แม่บ้านของเราชอบกินแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับ
แบ่งข้าวดีกว่าแม่
นี่ครับ
ไม่ต้องเอาเยอะ
ตอนนี้คือว่าก็อิ่มกันทุกคนแล้วนะครับ
ข้าวออก
ในบรรยากาศ
ที่เหลือนี่คือไว้ให้
อันที่เหลือไว้ให้กาแฟกับถั่วพูนะครับ เพราะว่า เป็นองครักษ์ที่แสนดีเหลือเกินนะครับทำงานทุกอย่างเหมือนกันนะครับทำงานทั้งวันเหมือนกันนะครับ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการนะครับไม่ว่าจะขุดดิน
อืม
ก็ไปช่วยนะครับไม่ว่าจะไป อาบน้ำให้ช้างก็ไปนะครับไม่ว่าจะไป เอาช้างเข้าบ้านก็ไปนะครับนี่ก็ถือว่า ไม่ได้ว่าเลี้ยงเสียข้าวสุกนะครับก็ดีนะครับ
แก้วด้วยเยอะ
นี่แหละครับคือบรรยากาศรวมๆนะครับกับ ควานช้างนะครับหลังจากทำงานเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับก็จะมา ทานข้าวนะครับแล้วก็เหลืออย่างเดียวนะครับก็คืออาบน้ำเข้าบ้านนอนนะ <laughs> เสร็จภารกิจแล้วนะครับ บ้านเราในช่วงนี้ก็จะดูแบบรกรุงรังหน่อยนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าเรากำลัง ทำ ห้องครัวใหม่นะครับ ห้องครัวเก่าก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ กับข้าวก็จะบ้านๆนะครับบ้านๆก็มี ต้มนะครับต้มงัวตั้งแต่กลางวันนะครับที่เหลือ
ซื้อให้ช่างกันบอก
ซื้อให้ช่างแต่ว่าซื้อมาเยอะเกินนะครับ น้ำพริก
ช่างกิน
น้ำพริกใส่ใจนะครับ
อร่อยมากเลย
นี่น้ำพริกใส่ใจนะกินแล้วอร่อยอร่อยนะครับจาก
แม่ไม่เอาใช่ไหม
ฝีมือควานเล็กเองนะครับ
เอาเลย
กินเวลาไหนอร่อยเวลานั้นนะครับเพราะว่าเราไม่ธรรมดานะครับกินก็กินเวลาเราทำกับข้าวนะครับใส่ใจด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา ยังไงก็อย่าลืมปฏิทินของเรานะครับนี่ครับ มาถึงแล้วนะครับเยอะมากเลยนะครับนี่ใครอยากได้นะครับ ไว้ติดบ้านนะครับเอาไว้ดูเวลาดูเดือนดูปีนะครับ มีไว้ติดตัวมีไว้ติดบ้านดีนักเลยนะครับเพราะว่ามีพญาคชสารนะครับ พลายแซมสั้น พลายหนุ่มเสกนะครับ เป็นปฏิทินนะครับหรือว่า ควานเล็กนะครับ ท่านก็ไม่ได้ธรรมดานะครับก็อัญเชิญพระมา ทุกวัดนะครับไม่ธรรมดาเห็นสังเกตดูที่คอของเขานะครับก็จะเอามา ทุกวัดเลยนะครับอัญเชิญมาทุกวัดก็จะขลังไม่ธรรมดานะครับ ขลังมากนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากปฏิทินด้วยแล้วก็ฝากโครงการของเราด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับ ให้กำลังใจในช่องของเราด้วยนะครับ ในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับทุกท่านทุกคนนะครับ จงพบเจอเจอแต่สิ่งดีๆนะครับในปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับจะคิดการสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับที่สำคัญก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงมาก่อนนะครับยังไงอย่าลืมนะครับ ฝากติดตามในช่องของเราด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลองต้องไปเอกไหม